ส่องเงื่อนไขเข้ารอบ 8 ทีม VNL 2023 ของสาวไทยต้องทำอย่างไร ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ หลังจากทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้โครเอเชียอย่างพลิกล็อก 0-3 เซตในศึกเนชั่นลีก 2023 ทำให้แข่งในสนามที่ 2 ทั้ง 4 นัดแพ้รวด ส่วนอันดับในตารางคะแนนทั้ง 2 สนาม ชนะ 2 นัดมี 8 คะแนนรั้งอันดับ 13 จากผลงานที่ออกมาสรุปสถานการณ์การเข้ารอบของวอลเลย์บอลสาวไทยว่ายังมีโอกาสเข้ารอบ 8 ทีมหรือไม่ กฎการเข้ารอบคัดเอา 8 อันดับแรกเข้าสู่รอบน็อกเอาท์จนถึงรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งวอลเลย์บอลจะนับจำนวนนัดที่ชนะมาก่อน ถ้าจำนวนนัดที่ชนะเท่ากัน จึงไปตัดสินกันที่คะแนน สถานการณ์ปัจจุบันส่องอันดับ 8 ในตารางคะแนนตอนนี้คืออิตาลีชนะ 5 นัดมี 12 คะแนน ส่วนอันดับ 9 คือเซอร์เบียชนะ 3 นัดมี 10 คะแนน และทุกทีมยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกทีมละ 4 นัดในสนามสุดท้าย โอกาสของทีมชาติไทย ปีที่แล้วไทยชนะ 5 นัดคว้าอันดับ 8 ไปครอง ด้วยคะแนนที่เหนือกว่าโดมินิกัน ในปีนี้สถานการณ์แตกต่างกันออกไป เพราะมีหลายทีมท็อปฟอร์มพร้อมๆกันทำให้อันดับ 8 ตอนนี้คืออิตาลีชนะ 5 นัดเท่ากับไทยปีที่แล้ว ทั้งที่ยังแข่งไม่จบ ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้สนามที่ 3 ซึ่งแข่งที่ประเทศไทย 4 นัด ไทยต้องชนะรวดเพื่อเพิ่มจำนวนนัดที่ชนะให้เป็น 6 แล้วลุ้นให้ทีมด้านบนชนะไม่เกิน 6 นัด ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ยากมากๆ หรือถ้าอธิบายให้ง่ายที่สุดก็คือ ต้องลุ้นให้อิตาลีแพ้รวดใน 4 นัดที่เหลือ เจอเงื่อนไขแบบนี้เข้าไป เรียกได้ว่าในทางทฤษฎียังพอเป็นไปได้ แต่ในทางปฏิบัตินั้นคงยากแล้ว โปรแกรมการแข่งขันนัดที่เหลือ วันที่ 27 มิถุนายน ไทยพบเนเธอร์แลนด์เวลา 20:30 น.วันที่ 29 มิถุนายน ไทยพบตุรกี เวลา 20:30 น.วันที่ 1 กรกฎาคม ไทยพบญี่ปุ่น เวลา 20:30 น.วันที่ 2 กรกฎาคม ไทยพบบราซิล เวลา 20:30 น.ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากkapook.com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ